วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบการระบายสี ที่เราเคยระบายตอนเด็กๆนี่ตอนโต นี่คือตอนเด็กๆ มันดูไม่เหมือน My Melody เลยอะน่าเกลียดอยู่ พอตอนโต เอียงวา เอียงวะ คือ มันแตกต่างจริงแหละ ตอนเด็ก ตอนโต แตกต่างมากเลย แต่ขี้เกียจระบายสีแล้วนะ ตอนโตด้วย ระบายแบบเหมือนในปัญญาอ่อนดีกว่า ดู ควาย กูโสด เติมหางให้ อ่ะขี้เกียจระบายแล้วจบ ถ้ามันแตกต่างจังวะ สีน้ำตาล ตามจินตนาการแต่ไม่ได้ระบายตามจริงๆเลย คือแปลกมาก คือมันมีเรื่องแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ไหนทุกคน เคยเป็นแบบนี้ไหม อ่ะ เคยบอก ถ้าเคยกด1ถ้าไม่เคยกด2โอเคนะ ดูแต่ละคำ คำสุภาพ zero คำอย่างหยาบ 1,000 เลย โอเค บ๊ายบาย